เอา
สวัสดีครับแม่leemingนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีพิธีที่สำคัญมากถ่ายทอดสดไปทั่วโลก คณะกรรมการของเราวันนี้มา3ท่านนะ พี่กางเกงก่อนดีไหมครับ
ขอก็ไปเปลี่ยนกางเกงก่อนนะ
ขอเชิญคณะกรรมการ
สวัสดีค่ะ
นี่เจล้วงครับ
เจ๊เล้งจากดอนเมืองค่ะ
จ้านี่ครับ เจ
หนูจากสุขุมวิทค่ะ
จากสุขุมวิทนะโอเคแล้วก็ คุณบุญชัยบริษัท DTC Internet Working จำกัดมหาชน
รุ่งครุ
นะครับวันนี้เป็นไงครับ
สวัสดีครับวันนี้
ให้เกียรติมา
จะมาพิสูจน์ด้วยตนเองว่าร่ำรวยรุ่งเรือง
หรือว่าจะลุ่งเลี่ยง
นะฮะรุ่งเรืองจะ
แม่นจริง
แม่นจริงตามที่ งวดที่แล้วได้ทำนายไว้หรือเปล่า
งวดที่แล้วโอ้โหงวดที่แล้วให้เสมอ นะฮะอ่ะเดี๋ยวคณะกรรมการครับเดี๋ยวจะเชิญคุณรุ่งเรืองครับซึ่งตอนนี้กำลังเห่าอยู่ครับคุณรุ่งเรือง มาคุณรุ่งเรืองมาแล้วมาคุณรุ่งเรืองมาเรียนเชิญเลยมา คุณรุ่งเรืองมา มา มา คุณรุ่งเรืองเรียนเชิญเลยครับคุณรุ่งเรืองก็ก่อนจะมาเนี่ยนะครับคุณรุ่งเรืองเสี่ยงทายกันนะครับตอนนี้ตั้งแล้วครับป้าย2ทีมนะครับคุณรุ่งเรืองมานี่เลยคุณรุ่งเรือง เชิญทางนี้นะครับคุณรุ่งเรืองอ้าวหมอบคุณรุ่งเรืองหมอบเอ็งแมงหนึ่งเอ็งแมงสองเอ็งแมงสามคุณรุ่งเรืองบอกกว่าจะได้ เสี่ยงทายนี่นะครับ และเราจะเชิญคุณรุ่งเรืองครับ เข้าสู่การเสี่ยงทายครับตั้งเลยครับ นะ เอาแล้วครับกล้วยตากครับคุณรุ่งเรืองครับเชิญครับเชิญนะครับและคุณรุ่งเรืองเข้าไปเลยครับ อ้าว เปิดหน่อยครับกรรมการขาขาวเปิดหน่อย อะไรครับ
โปแลนด์
โปแลนด์
เย
โปแลนด์
้
เมื่อกี้ซาอุตอนนี้โปแลนด์ชัวร์นะพอละ กรรมการขอบคุณมากครับ
โปแลนด์โปแลนด์
ซาอุดิอาระเบียเพิ่งชนะอาร์เจนตินามานะครับแหมเพราะฉะนั้นโปแลนด์นะครับเพิ่งเสมอใช่ไหม จำได้ปะ เสมอ
เสมอ
เสมอมา
เอาไป100โปแลนด์มา
เอามาครับเดี๋ยวโปแลนด์นะครับ
100 100
อย่าเล่นการพนันต่อหน้าการถ่ายทอดสดสิครับขอขอบคุณนะครับ
ไม่ค่ะเอาเล่นเล่น
ทุกกรรมการทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณครับยกมือไหว้สิครับสีสวยของสายบัวด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เชิญคุณรุ่งเรืองออกไปข้างนอกได้ละ คุณรุ่งเรืองมานี่เร็ว
อ้าวชอบเจ๊เล้ง
ไป เชิญครับคุณรุ่งเรือง โอเคครับทายรุ่งเรืองนะ100นะ